สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักสุขภาพทั้งหลายนะครับหันมา ฟัง คำชี้แจงและคำอธิบาย จากอดีตพ่อใหญ่ทองดีนะครับหลังจากที่
แสงทองดำ
รู้จักกับ กาแฟ coffee ของแม่มดแล้ว ผมก็ได้เอามาทดสอบแล้วก็มาทดลองได้กินเบิงนะครับหลังจากผมรับมาแล้วนี่กล่องหนึงนี่นะครับมีอยู่10ซอง กินแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีนะครับหลังจากอาการปวดหลังปวดเอวนะครับปวดแข้งปวดขารู้สึกว่าดีขึ้นนะครับนี่นะครับ สิจิบให้เบิ้งนะครับนี่กินง่ายๆน้ำตาลกับบ่มีครับนี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ หากพี่น้องห่วง ตัวเจ้าของหากสุขภาพเจ้าของ ในเมื่ออายุของเฮา ยังบ่ทัน หลายนะครับเนาะ
ตั้งนั้นนี่แล้ว
รักในการ
จับหัวรถมาล่าง
อยากจะมีสุขภาพที่ดีก็
สายยาง
แนะนำนะครับนี่ครับกาแฟ coffee ของแม่มดนะครับของแม่มดนี่ เขามีหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสมุนไพร
ก็แล้วแต่
หลายอย่างนะครับ
อันนี้
สบู่จังซี่ก็มีนะครับ
น้ำ นี่เด้อ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนี่การกาแฟตัวนี้นะครับผมหยิบจิบให้เบิ้งนะครับเนาะ นี่แหละครับรสชาติดีนะครับเนาะรสชาติดี บ่มีน้ำตาลผู้ที่ว่าบ่เคยกินกาแฟ ผมแนะนำนะครับหันมากิน กาแฟแม่มดตัวนี้นะครับเนาะ กินแล้วนะครับสุขภาพ ท่านจะดีขึ้นนะครับแค่ กล่องหนึ่งมีอยู่10ซองนะครับกินเบิ้งครับ หลังจากซองหนึ่งซองสองท่านจะรู้สึกเลยว่า อาการ ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาของท่านจะดีขึ้นนะครับเนาะสนใจ ก็ติดต่อนะครับมาที่เบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ085 5325 264นะครับตลอด24ชั่วโมงโทรมาสั่งจองได้นะครับสนใจกาแฟ coffee ของแม่มดนะครับเนาะของแม่มดของเฮามีอย.
กาแฟแม่ต้น
รับประกันนะครับรับประกันคุณภาพ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับฮักและเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องจังได้ไล่ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ความเคลื่อนไหวของกาแฟ coffee ของแม่มดของเฮานะครับเนาะฮักสุขภาพฮักร่างกายของเจ้าของก็จะลืมครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่พ่อใหญ่ทองนะครับเด้อที่บอกเบอร์ไปแล้วเอาย้ำอีกเที่ยก็ได้ครับ 0855325264 นี่เป็นเบอร์โทรของ พญาทองนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านมันทราชหมู่4ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่แหละครับ สนใจสั่งจองมาได้นะครับเด้อนะครับ เพื่อสุขภาพรักสุขภาพต้องอย่าลืมกาแฟคอฟฟี่จากแม่มด สวัสดีครับ